ศิวนันค์มีดหมอสวัสดีค่ะค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะมารีวิวมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ เป็นมีดปากกาไซส์เล็กมากนะคะ ค่ะด้ามไม้ฝักไม้ค่ะ เรามารับชมความสวยงามของมีดกันนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ หายากมากด้วยนะคะ กว่าจะได้มานะคะ ค่ะ ขนาดเล็กค่ะ ใส่กระเป๋า กระเป๋าจะตังได้นะคะ ค่ะ ท่านไหนที่มองหาก็ รีบทักทายกันเข้ามานะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ ชมใบมีดกันนะคะ ความสวยงามของใบมีดนะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ มีดขนาดเล็กค่ะ ค่ะ ท่านไหนที่มองหาอยู่ก็ทักทายเข้ามาได้ที่ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม เก้า สี่ แปด เก้า เจ็ด นะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ ค่ะ เป็นมีดปากกาไซส์เล็กค่ะ เก่าโบราณโบราณเลยนะคะ เก่าเดิมๆเลยค่ะ สวยงามค่ะ ศิวนันค์มีดหมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ